สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ายามค่ำรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของความลี้ลับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่ายามค่ำ กันด้วยนะครับไปฟังกันครับในผืนป่าทึบนามว่าห้วยลึกซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดพิษณุโลกทีมสำรวจทางธรณีวิทยาชุดหนึ่งได้หายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยนับเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วที่การติดต่อกับพวกเขาขาดหายไปการค้นหา โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้และชาวบ้านในพื้นที่ไม่พบแม้แต่เบาะแสเดียวยกเว้นเพียงกล้องถ่ายรูปตัวหนึ่งที่ตกอยู่ใกล้ลำธารร่องรอยการต่อสู้รอยขีดข่วนขนาดใหญ่บนลำต้นไม้และกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ยังคงอบอวลในอากาศพันตรีสุริยะอดีตทหารพรานผู้ช่ำชองการเดินป่าได้รับมอบหมายให้นำทีมค้นหาและกู้ภัยทีมใหม่เข้าไปในพื้นที่เพื่อตามหาผู้รอดชีวิตและไขปริศนาการหายตัวไปครั้งนี้พันตรีสุริยะเป็นชายวัยกลางงอคนรูปร่างสูงใหญ่กำยำใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยรอยกร้านแดด และแววตาที่ฉายแววเฉียบคมเขาได้ยินเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับป่าห้วยลึกมานานแล้วเรื่องของผีป่าเจ้าที่และอาถรรพ์ต่างๆแต่เขาก็ไม่เคยเชื่อจนกว่าจะได้เห็นกับตาตัวเอง เราจะไม่เข้าไปในป่าตอนกลางคืนเด็ดขาดพันตรีสุริยะกำชับลูกทีมของเขาซึ่งประกอบด้วยจ่าประทีปทหารคู่ใจที่ร่วมรบกับเขามานานปีและสมบัติหนุ่มชาวบ้านผู้คุ้นเคยเส้นทางในป่าแถบนี้ป่าแห่งนี้ มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เมื่อรุ่งเช้ามาถึงทีมของพันตรีสุริยะก็เริ่มออกเดินทางเข้าสู่ป่าห้วยลึกต้นไม้สูงใหญ่เบียดเสียดกันจนแสงตะวันแทบส่องไม่ถึงพื้นดินอากาศในป่าชื้นและหนักอึ้งจนหายใจไม่สะดวกเสียงจากจันเรไรก้องไปทั่วสารทิศผสมกับเสียงของงอสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคยพันตรีสุริยะสังเกตเห็นว่าต้นไม้บางต้นมีร่องรอยการถูกกัดแทะ หรือฉีกขาดอย่างผิดปกติเหมือนถูกสัตว์ขนาดใหญ่ทำร้าย เมื่อมาถึงจุดที่พบกล้องถ่ายรูปพันตรีสุริยะก้มลงสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดเขาสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ประทับอยู่บนพื้นดินมันเป็นรอยเท้าของสัตว์ที่ไม่คุ้นเคยแต่มีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าเสือโคร่งมากนัก และมีรอยกรงเล็บที่แหลมคมผิดปกติ รอยเท้าอะไรกันเนี่ยพี่สุริยะจ่าประทีปถามด้วยความสงสัย ไม่เคยเห็นมาก่อนพันตรีสุริยะตอบเสียงเขาแหบพร่า แต่มันไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแน่ สมบัติซึ่งยืนอยู่ข้างๆมีสีหน้าซีดเผือดทางคนเฒ่าคนแก่บอกว่าป่านี้มีผีป่าที่คอยหลอกหลอนคนแปลกหน้าครับทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็ดังแว่วมาจากส่วนลึกของป่าเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของมนุษย์ที่กำลังเจ็บปวดทรมานพันตรีสุริยะ และจ่าประทีปสลับสายตากันพวกเขาไม่เคยได้ยินเสียงเช่นนี้มาก่อน เสียงอะไรวะนั่นจ่าประทีปอุทานด้วยความตกใจ พันตรีสุริยะกำปืนไรเฟิลในมือแน่นเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศกลิ่นคาวเลือดที่จางๆในตอนแรกกลับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนแสบจมูก เตรียมพร้อมไว้ทุกคนพันตรีสุริยะสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดเรากำลังจะเจออะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าที่คิดเสียงกรีดร้องนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันใกล้กว่าเดิมมากจนพวกเขาแทบจะสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของผู้ที่กำลังส่งเสียงมันไม่ใช่เสียงของสัตว์แต่เป็นเสียงของมนุษย์ที่กำลังถูกทรมานอย่างแสนสาหัสพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังรอพวกเขาอยู่ในป่าลึกคืออะไร แต่ที่แน่ๆมันเป็นสิ่งที่เกินกว่าสามัญสำนึกจะจินตนาการได้ เสียงกรีดร้องโหยหวนยังคงดังไม่ขาดสายพันตรีสุริยะสั่งให้ลูกทีมระมัดระวัง และเคลื่อนที่ช้าๆพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเสียงกรีดร้องยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายแข็งตัว ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์มีร่างของชายคนหนึ่งห้อยหัวลงมาจากกิ่งไม้ตัวของเขาซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงไร้แววชีวิตแขนขาบิดเบี้ยวผิดรูปเหมือนถูกกระชากออกจากกันเลือดแห้งกรังติดอยู่เต็มเสื้อผ้า นั่นมัน สมาชิกทีมสำรวจนี่หว่าจ่าประทีปอุทานด้วยความสยดสยอง ทันใดนั้นร่างของชายคนนั้นก็กระตุกและหันหน้ามามองพวกเขาดวงตาที่ไร้ชีวิตคู่นั้นจ้องเขม็งราวกับกำลังตำหนิพลันเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ ไม่ได้มาจากร่างที่ห้อยอยู่แต่มาจากในเงามืดด้านหลัง ผีป่าสมบัติกระซิบเสียงสั่นหน้าถอดสีจนขาวซีด ร่างเงาสีดำทะมึนขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืดมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงโปร่งผิดปกติผิวหนังของมันเป็นสีเขียวคล้ำราวกับใบไม้ที่เน่าเปื่อยดวงตาของมันเรืองแสงงอสีแดงก่ำราวกับถ่านไฟมีกรงเล็บแหลมคมยาวเฟื้อยที่ปลายนิ้วผีป่าพุ่งเข้าใส่ร่างที่ห้อยอยู่ฉีกถึงเนื้อหนังอย่างบ้าคลั่งเลือดสดสดสาดกระเซ็นไปทั่ว พันตรีสุริยะชักปืนไรเฟิลขึ้นเล็งยิง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของผีป่า แต่มันราวกับไม่รู้สึกรู้สาร่างของมันสั่นสะเทือนเล็กน้อยกั้นเท้าย่นก่อนจะหันมามองพวกเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น มันไม่ตายจ่าประทีปตะโกนพลางยิงปืนใส่มันอีกครั้ง ผีป่าคำรามกึ่งเสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในโสตประสาทมันพุ่งเข้าใส่สมบัติด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติสมบัติไม่ทันได้ตั้งตัวกรีดร้องลั่นเมื่อคมกรงเล็บของมันฝังลงบนหน้าอกเลือดพุ่งกระฉูดออกมาเป็นสาย สมบัติพันตรีสุริยะตะโกนด้วยความตกใจเขายิงปืนใส่ผีป่าไม่ยั้งแต่มันก็ยังไม่ล้มลง จ่าประทีปตัดสินใจวิ่งหนีเขารู้ดีว่าลำพังปืนเพียงอย่างเดียวไม่สามารถจัดการกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเช่นนี้ได้พันตรีสุริยะมองตามหลังจ่าประทีปด้วยความเจ็บปวดใจเขาไม่สามารถทิ้งสมบัติไว้ได้ ผีป่าดึงมือออกจากร่างของสมบัติเลือดสดๆไหลนองลงพื้นสมบัติแน่นิ่งไปแล้วผีป่าหันมาเผชิญหน้ากับพันตรีสุริยะดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเพิ่งดูดเลือดมาใหม่ๆเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างของมันกลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแสบจมูกพันตรีสุริยะกำปืนในมือแน่นพยายามตั้งสติให้มั่นคงที่สุดเพื่อรับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พันตรีสุริยะเหนี่ยวไกปืนอีกครั้งลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของผีป่าแต่ก็ไร้ผลผีป่าพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็วกรงเล็บแหลมคมของมันฟาดเข้าที่ไหล่ของพันตรีสุริยะ จนเสื้อขาด และเนื้อฉีกขาดเลือดไหลซึมออกมาพันตรีสุริยะกัดฟันแน่นเขารู้ว่าถ้ายังสู้ด้วยวิธีเดิมต้องไม่รอดแน่ เขาตัดสินใจใช้ไม้เท้าที่พกติดตัวมาฟาดเข้าที่หน้าผีป่าเต็มแรงเสียงไม้กระทบผีป่าดังสนั่นผีป่าส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดมันเซถอยหลังไปเล็กน้อยพลังงานจากไม้เท้าดูเหมือนจะมีผลกับมัน มันไม่กลัวปืนแต่มันกลัวไม้เท้านี่พันตรีสุริยะคิดในใจ ผีป่าหันมาแยกเขี้ยวใส่พันตรีสุริยะอีกครั้งดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความแค้นอาฆาตแต่แล้วก็มีเสียงดังแว่วมาจากที่ไกลๆเป็นเสียงบทสวดที่ฟังดูขลังและศักดิ์สิทธิ์ผีป่าชะงักมันหันไปมองทางต้นเสียงก่อนจะส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนและกระโจนหายเข้าไปในพุ่มไม้ทึบอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีตัวตน พันตรีสุริยะทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างแรงมือข้างหนึ่งกุมบาดแผลที่ไหลเลือดไหลซึมออกมาไม่หยุดไม่นานนักจ่าประทีปก็วิ่งกลับมาพร้อมกับชายชราคนหนึ่งที่ดูน่าเคารพเขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ปักลายยันต์ และมีถุงย่ามเก่าๆพาดบ่าในมือถือไม้เท้าที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง ท่านปลอดภัยหรือเปล่าครับพันตรีจ่าประทีปถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรมาก แต่เราต้องรีบไปจากที่นี่พันตรีสุริยะตอบเสียงแหบพร่าป่านี้มันไม่ปกติแล้ว ข้ารู้เรื่องผีป่าตนนี้ดีชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ มันคือพรายมรณะวิญญาณของผู้ที่ถูกทอดทิ้งให้ตายในป่าแห่งนี้ ความแค้นที่สุมอยู่ในอกทำให้มันไม่ไปผุดไปเกิดกลายเป็นผีป่าคอยล่าวิญญาณคนแปลกหน้าชายชราแนะนำตัวว่าชื่อเท่าจันเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเก่าแก่กลางป่าเขาเล่าว่าพรายมรณะเกรงกลัวพลังศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าของเขา และได้ยินเสียงบทสวดมนต์ของเขา จึงล่าถอยไปพันตรีสุริยะตัดสินใจตามเท่าจันไปที่ศาลเจ้าเพราะนอกจากจะต้องการการรักษาบาดแผลแล้วเขายังต้องการความรู้และคำแนะนำจากชายชราผู้นี้อีกด้วย พันตรีสุริยะเหนี่ยวไกปืนอีกครั้งลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของผีป่าแต่ก็ไร้ผลผีป่าพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็วกรงเล็บแหลมคมของมันฟาดเข้าที่ไหล่ของพันตรีสุริยะ จนเสื้อขาด และเนื้อฉีกขาดเลือดไหลซึมออกมาพันตรีสุริยะกัดฟันแน่นเขารู้ว่าถ้ายังสู้ด้วยวิธีเดิมต้องไม่รอดแน่ เขาตัดสินใจใช้ไม้เท้าที่พกติดตัวมาฟาดเข้าที่หน้าผีป่าเต็มแรงเสียงไม้กระทบผีป่าดังสนั่นผีป่าส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดมันเซถอยหลังไปเล็กน้อยพลังงานจากไม้เท้าดูเหมือนจะมีผลกับมัน มันไม่กลัวปืนแต่มันกลัวไม้เท้านี่พันตรีสุริยะคิดในใจ ผีป่าหันมาแยกเขี้ยวใส่พันตรีสุริยะอีกครั้งดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความแค้นอาฆาตแต่แล้วก็มีเสียงดังแว่วมาจากที่ไกลๆเป็นเสียงบทสวดที่ฟังดูขลังและศักดิ์สิทธิ์ผีป่าชะงักมันหันไปมองทางต้นเสียงก่อนจะส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนและกระโจนหายเข้าไปในพุ่มไม้ทึบอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีตัวตน พันตรีสุริยะทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างแรงมือข้างหนึ่งกุมบาดแผลที่ไหลเลือดไหลซึมออกมาไม่หยุดไม่นานนักจ่าประทีปก็วิ่งกลับมาพร้อมกับชายชราคนหนึ่งที่ดูน่าเคารพเขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ปักลายยันต์ และมีถุงย่ามเก่าๆพาดบ่าในมือถือไม้เท้าที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง ท่านปลอดภัยหรือเปล่าครับพันตรีจ่าประทีปถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรมากแต่เราต้องรีบไปจากที่นี่พันตรีสุริยะตอบเสียงแหบพร่าป่านี้มันไม่ปกติแล้ว ข้ารู้เรื่องผีป่าตนนี้ดีชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ มันคือพรายมรณะวิญญาณของผู้ที่ถูกทอดทิ้งให้ตายในป่าแห่งนี้ ความแค้นที่สุมอยู่ในอกทำให้มันไม่ไปผุดไปเกิดกลายเป็นผีป่าคอยล่าวิญญาณคนแปลกหน้าชายชราแนะนำตัวว่าชื่อเท่าจันเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเก่าแก่กลางป่าเขาเล่าว่าพรายมรณะเกรงกลัวพลังศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าของเขา และได้ยินเสียงบทสวดมนต์ของเขา จึงล่าถอยไปพันตรีสุริยะตัดสินใจตามเท่าจันไปที่ศาลเจ้าเพราะนอกจากจะต้องการการรักษาบาดแผลแล้วเขายังต้องการความรู้และคำแนะนำจากชายชราผู้นี้อีกด้วย เท่าจันพาพันตรีสุริยะ และจ่าประทีปออกเดินทางอีกครั้งสู่ใจกลางป่าห้วยลึกจุดหมายคือน้ำตกที่ซ่อนหัวใจของเจ้าป่าพยัคฆ์ระหว่างทางพวกเขาต้องเดินผ่านป่าที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบจนมองไม่เห็นทางข้างหน้าอากาศเย็นยะเยือกจนรู้สึกถึงกระดูกกลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินคละคลุ้งไปทั่ว ระวังตัวให้ดีเท่าจันกำชับหมอกพวกนี้คือม่านหมอกอาถรรพ์มันจะทำให้ผู้ที่เดินผ่านหลงทางและเห็นภาพหลอน ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้นรอบตัวพวกเขาเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงเรียกชื่อของพวกเขาเสียงหัวเราะเยาะคิกคัก และเสียงคร่ำครวญโหยหวนจากประทีปเริ่มรู้สึกสับสนเขามองเห็นภาพหลอนของเพื่อนร่วมทีมที่หายตัวไปยืนโบกมือเรียกให้เขาเดินตามไปในความมืด อย่าไปสนใจมันนะจ่าพันตรีสุริยตะโกนพลางจับไหล่ของจ่าประทีปให้หยุดนิ่งมันเป็นแค่ภาพลวงตา เท่าจันเริ่มบริกรรมคาถาโบราณเสียงมนต์สะกดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของป่าหมอกค่อยๆจางหายไปช้าๆภาพหลอนที่จ่าประทีปเห็นก็อันตรธานหายไปเช่นกัน เมื่อหมอกจางลงพวกเขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าผาชันสูงเบื้องล่างเป็นน้ำตกขนาดใหญ่น้ำตกนั้นตกลงไปสู่เบื้องล่างอย่างเชี่ยวกรากเสียงน้ำตกดังกึกก้องไปทั่วบริเวณบริเวณรอบน้ำตกเต็มไปด้วยพืชพันธุ์แปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของเจ้าป่าพยัคฆ์อยู่ที่ก้นน้ำตกเท่าจันกล่าวพวกเองต้องลงไปที่นั่นแต่ระวังให้ดีทางลงไปเต็มไปด้วยอันตราย ขณะที่พวกเขากำลังจะหาทางลงเสียงคำรามของพรายมรณะก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันใกล้กว่าเดิมมากนักผีป่าปรากฏตัวขึ้นบนยอดผามันยืนตระหง่านอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเพลิงนรกมันดูมีพลังอำนาจมากกว่าครั้งไหนๆที่พวกเขาเคยเจอมา มันรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรพันตรีสุริยะกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดพรายมรณะส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนมันกระโจนลงมาจากยอดผาอย่างรวดเร็วกรงเล็บแหลมคมของมันพุ่งตรงมาที่พวกเขาเท่าจันรีบชักมีดหมอออกมาจากย่าม และบริกรรมคาถาพลังอำนาจของมีดหมอแผ่รัศมีออกมาเป็นวงกลมพรายมรณะพุ่งชนเข้ากับรัศมีนั้นเสียงกรีดร้องดังลั่นร่างของมันกระเด็นถอยหลังไปเล็กน้อย รีบไปเท่าจันตะโกนบอกข้าจะถ่วงเวลาให้พวกเองเอง พันตรีสุริยะและจ่าประทีปไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องเชื่อใจเท่าจัน และหาทางลงไปยังก้นน้ำตกให้เร็วที่สุดพวกเขารีบวิ่งลงไปตามเส้นทางที่อันตราย และลื่นชันเสียงการต่อสู้ระหว่างเท่าจันกับพรายมรณะดังแว่วตามหลังมาไม่หยุดหย่อน พันตรีสุริยะและจ่าประทีปปีนป่ายลงมาถึงก้นน้ำตกได้สำเร็จท่ามกลางละอองน้ำที่ฟุ้งกระจายพวกเขามองหาหัวใจของเจ้าป่าพยัคฆ์ ตามที่เฒ่าจันบอกบริเวณนั้นเต็มไปด้วยหินขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำลื่นๆเสียงน้ำตกที่ดังสนั่นทำให้การสื่อสารเป็นไปได้ยาก จ่าประทีปเหลือบไปเห็นบางอย่างที่ส่องประกายอยู่ใต้ก้อนหินขนาดใหญ่เขาเดินเข้าไปใกล้ๆและก็พบกับหินก้อนหนึ่งที่เปล่งแสงสีทองเรืองรองมันเป็นหินรูปหัวใจที่มีขนาดเท่าฝ่ามือมีลวดลายสลักโบราณอยู่บนพื้นผิวหินนั้นดูศักดิ์สิทธิ์ และมีพลังงานบางอย่างแผ่ออกมาอย่างชัดเจน เจอแล้วจ่าประทีปตะโกนบอกพันตรีสุริยะ พันตรีสุริยะรีบเดินเข้าไปดูเขาหยิบหินหัวใจพยัคฆ์ขึ้นมาสัมผัสทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับหินพลังอำนาจบางอย่างก็แผ่ซ่านเข้ามาในร่างของเขาทำให้เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่ง และความอบอุ่นที่โอบล้อมรอบตัวเขา ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนของพรายมรณะก็ดังขึ้นมาจากด้านบนน้ำตกเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโกรธแค้นแสงสีแดงก่ำปรากฏขึ้นเหนือผาน้ำตกก่อนที่ร่างของพรายมรณะ จะร่วงหล่นลงมาสู่ก้นน้ำตกมันถูกพันธนาการด้วยอักขระและยันที่มองไม่เห็นร่างของมันพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ เฒ่าจันปรากฏตัวขึ้นที่ริมน้ำตกใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้า แต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขาเดินลงมาหาสองทหารพลางบริกรรมคาถาอย่างต่อเนื่องมีดหมอในมือของเขาส่งประกายเรืองรอง ได้เวลาแล้วเฒ่าจันกล่าวพลางชี้ไปที่หินหัวใจพยัคฆ์ในมือของพันตรีสุริยะนำหินนี้ไปแตะที่หน้าอกของมัน พันตรีสุริยะไม่รอช้าเขาเดินตรงเข้าไปหาพรายมรณะ ที่กำลังดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งด้วยความกล้าหาญที่ได้รับจากพลังของหินหัวใจพยัคฆ์เขาวางหินลงบนหน้าอกของพรายมรณะ ทันทีที่หินแตะลงบนร่างของพรายมรณะแสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมาในบริเวณน้ำตกแสงนั้นห้อมล้อมร่างของพรายมรณะพรายมรณะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสร่างของมันเริ่มสลายตัวกลายเป็นกลุ่มควันสีดำที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะจางหายไปในที่สุดเสียงกรีดร้องเงียบลงความรู้สึกเย็นเยือกในอากาศก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกัน มันสงบแล้วเฒ่าจันกล่าวด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อนวิญญาณของนายพรานชั่วได้รับการปลดปล่อยแล้วพันตรีสุริยะและจ่าประทีปถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขาไม่เคยคิดว่าจะรอดชีวิตจากการผจญภัยครั้งนี้ได้ เฒ่าจันเก็บหินหัวใจพยัคฆ์กลับคืนสู่แท่นบูชาในศาลเจ้าเพื่อให้มันทำหน้าที่พิทักษ์ป่าต่อไปพันตรีสุริยะ และจ่าประทีปพักผ่อนอยู่ในหมู่บ้านของเฒ่าจันหลายวันจนบาดแผลหายดีก่อนจะเดินทางกลับสู่โลกภายนอก เมื่อพวกเขาเดินทางกลับมาถึงโลกภายนอกพวกเขารู้สึกเหมือนเป็นคนละคนประสบการณ์ในป่าอาถรรพ์ห้วยลึกได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิงพันตรีสุริยะยังคงทำหน้าที่เป็นทหารผู้กล้าหาญแต่เขาก็ได้เรียนรู้ที่จะเคารพ และเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเรื่องราวของพรายมรณะ และป่าอาถรรพ์จะยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในป่าห้วยลึกตลอดไปเป็นบทเรียนที่เตือนใจผู้คนให้เคารพธรรมชาติและสิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าสุดหลอนที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับอีกต่อไป